ออกห้าง สาม ล้านกว่านะคะ วันนี้เหลือเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับตัวนี้ค่ะ สามสองแปด ไอ ตัวสปอร์ตนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ นี่เลยค่ะ อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะ เพิ่งได้เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับคันนี้ สามสองแปด ไอ นะคะ ตัว เอฟ สามสิบ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพัน เบนซินคันนี้นะคะ แปด สปีดนะคะ สองร้อยสิบแปด แรงม้าแบบกำลังเครื่องแบบดีๆเลยนะคะ สีนะคะ เจ็บๆแบบนี้เลยนะ ราคาสุดพิเศษค่ะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้มาเป็นตัวสีแดงนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเน้นเป็นสีดำ piano black นะ แล้วก็ด้านข้างนะคะครอบแบบนี้นะคะ ด้วยสีโครเมียมเนาะโลโก้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ส่วนไฟเป็นตัวไฟใหม่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านใน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แล้วก็ครอบด้วยสีดำนะคะ บอกเลยว่าดีไซน์มาแบบลงตัวตัวสปอร์ตจริงเลย มาเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ นี่เลยที่อยากจะนำเสนอคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะ ตัว Mac M นะ M Sport มาเหมือนกันนะคะ ตัว Mac อันนี้ก็แม็กเป็นของ บี เอ็ม เขาเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กใหญ่นิดนึงนะคะ ขอบ ยี่สิบ แล้วก็นี่เลยโลโก้นะคะ ตัวสปอร์ตของเขานะ จะอยู่ด้านข้างเนาะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีแต่งเติมบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า นี่เลยตัวกระจกนะคะ ที่เราเห็น อันนี้ก็จะเป็นลายเคฟลาร์นะคะ ที่เขาติดมาเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวเปิดสีเดียวกันกับสีตัวรถสีแดงขอบยางแบบแน่นๆเลยนะคะ ด้านหลังกันบ้างดีกว่าโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะลูกค้า ส่วนไฟอันนี้เดิมๆนะคะ แบบไฟใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยค่ะ โลโก้อยู่ครบทุกจุด มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังถึง สี่ จุด ที่สำคัญเจ้าของเดิมนะคะ เขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของท่อ ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย body ตัวรถค่อนข้างยาวด้วยนะคะ ลูกค้าเนาะหรือว่าใครที่จุของใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ อันนี้ก็ได้พอสมควรเลยนะสำหรับตัว body ตัวรถคันนี้นะคะ ออปชั่นนับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไอพาไปดูด้านในดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมค่ะปะ อ่ะภายในนะคะเขาก็จะเน้นเป็นในส่วนของสีดำซะส่วนใหญ่เป็นสีดำนะคะ ตัวเบาะหรือว่าแผงประตูด้านข้างนะคะ จะเน้นเป็นสีดำคาดด้วยด้ายแดงนะคะ ตัดกันมากๆนะ แบบทรงสปอร์ตเลยนะ ส่วนด้านหน้าบ้างดีกว่าตัวโฉมปี สองพันสิบสาม บอกเลยไม่ได้แบบยังทันสมัยอยู่ละกัน มองไม่เบื่อเป็นฟังก์ชันที่แบบ standard ปกติเลยนะคะ ในส่วนของตัวจอโหมดจอเดิมๆจากศูนย์นะคะ แอร์ สี่จุดสี่ มุมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชัน standard ของเขาที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเนาะในส่วนของ ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม ต่างๆนะคะนะแล้วก็ memory ด้านบนนะคะ ปรับใช้งานได้เลยได้มาเป็น Air Auto นะคะ นี่เลยนะ ปุ่มปรับใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่วางของนะคะ ที่เขาให้มาแล้วก็จะมีนี่ด้านในก็จะ ซ่อนๆนี่ตัวเสียบ power outlet นะคะ ส่วนเกียร์นะได้มาเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีโหมดให้ลูกค้าเลือกปรับใช้งานนะคะ Sport แล้วก็ Eco Mode นะ แล้วก็จะมี Joy Controller นะคะ ให้ลูกค้านี่เลยใช้งานแบบนี้นะ ในส่วนของตัวปรับ โหมดเป็นออปชันต่างๆ เป็น media หรือว่า radio เมนูต่างๆ จะอยู่ตรงด้านข้างเนาะฝั่งซ้ายมือของคนขับนะคะ ที่พักแขนนะอ่าก็จะซ่อนนี่ตัวเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ไว้ด้านในนะคะ ด้านหน้าไอนะคะ พวงมาลัยสามก้าน multifunction สองฝั่งนะคะ โลโก้แบบไม่ช้ำไม่โทรมไม่ลอกเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นสีดำนะคะ ด้านขอบก็จะเป็นด้ายแดงนะคะอ่ะอันนี้ก็เล่า detail นิดนึงนะคะอ่ะในส่วนของโหมดฟังก์ชันต่างๆ หน้าจอนะคะ หน้าปัดเนาะอันนี้ก็ได้มาแบบสวยๆเลยนะคะ ก็ดิจิตอลแบบสวยงามนะคะ ก็จะเป็นหน้าปัดสีแดงเนาะอันนี้ก็ไมล์เพียงแค่ประมาณแสนกลางๆนะคะ ลูกค้าอ่าในส่วนของโหมดต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเราเลื่อนมาที่ตัวเบาะบ้างดีกว่า เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำคาดด้ายแดงปรับไฟฟ้า นะคะ คู่หน้าสองฝั่งนะคะ ที่เขาให้มาที่สำคัญไปกว่านั้นเจ้าของเดิมติดพรมกระดุมมาทั้งคันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้คือสวยเนียบจริง ๆนะคะ ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวพาไปลองนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ body ตัวรถนะคะ ค่อนข้างที่จะยาวนะ ไม่ได้คับแคบเนาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คาดด้ายแดงแล้วก็จะมีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง แล้วก็จะเป็นโหมดแอร์นะคะ แยกซ้ายขวามีจุดเสียบ power outlet ที่ได้มานะคะพรมกระดุมรอบคัน ไฟแยกต่างหากนะ จะมีตรงกลางด้วยนะคะ และที่สำคัญกระจกสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ได้มา สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดค่ะ ยังไงไอ้ฝาก บี เอ็ม คันนี้ไว้ด้วยนะคะ หาอยู่ไม่ผิดหวัง ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกห้าง สาม ล้านกว่าคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว คันนี้สวยๆ เดิมๆด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ มาดูกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย